สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอรมันค่ะ ค่ะวันนี้จะพาเลออนมาซื้อของ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเลออนนะคะ เลยจะพาเลออนไปทำบุญเนาะ พรุ่งนี้ไปทำบุญกันนะครับลูกนะ พรุ่ง เราจะพาเลออนไปซื้อของไปทำบุญสังฆทานที่วัดพรุ่งนี้ค่ะ มามาดูกันนะคะ ว่าเลออนจะซื้ออะไรไปทำบุญบ้าง ไปกันดูกันเลยค่ะ อันดับแรกที่ซื้อเลยก็คือน้ำค่ะ เอาน้ำ เดี๋ยวดูน้ำที่ ไม่มีก๊าซ น้ำไปหนึ่ง อันนี้ออกก่อน เอาน้ำมาหนึ่งแพ็ค ให้เลออนไปทำบุญพรุ่งนี้ ดูต่อกันค่ะ เอาผลไม้ด้วย เดี๋ยวเลือกก่อน อันนี้ใหญ่ดี สวยดี นี่ค่ะได้แล้วองุ่น นี่เลออนอยู่นี่ ไปดูต่อกันค่ะ ผลไม้ได้แล้ว ส้ม หาส้ม เดินดูของไปเรื่อยค่ะ ไม่รู้ว่าซื้ออะไร เดินดูของไปก่อน ตรงไหนติดคนจะไม่ถ่ายนะคะ เจอนี่อันเกโบด ซื้อไปถวายพระค่ะ เป็นเหมือนขนมเค้กที่นี่อะค่ะ ซื้อไปอันเกโบด เดี๋ยวซื้อกระดาษ ชำระ ห้องน้ำไปด้วยค่ะ เดี๋ยวดูว่าอันไหนมัน ถูก อันนี้ นี่ค่ะ กระดาษทิชชู่ไปถวาย อืม ใกล้เต็มแล้วรถ แล้วก็ น้ำยาล้างจานขวดใหญ่ไปถวายพระ อืม หาน้ำยาล้างห้องน้ำ เจอแล้วค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำ เอาอันนี้ละกัน เวเซไรนิกุง นี่ค่ะ ได้แค่นี้ละค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวจะใส่เงินทำบุญไปแล้วกัน เป็นค่าน้ำค่าไฟไปอีก ถวายของให้วัดได้แค่นี้ละค่ะ ซื้อของให้วัด เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่บ้าน เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปจ่ายเงินก่อนเนาะ ต้องปิดก่อนเพราะว่าคนเยอะ ไม่อยากให้เห็น ไม่อยากให้ติดคนอื่นค่ะ นี่ ก็จะมีแค่นี้ที่ซื้อไปทำบุญ เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอตัวไปจ่ายเงินก่อนค่ะ นี่ค่ะ ของที่ซื้อไปทำบุญก็มีกระดาษทิชชู่ น้ำยาล้างมือ น้ำหนึ่งแพ็ค อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็น้ำ นี่ก็ที่ล้างจาน น้ำยาล้างจานค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำ แล้วก็ขนม อันนี้ของเลออน แล้วก็มีผลไม้องุ่น ก็มีแค่นี้ละค่ะ ทั้งหมดวันนี้จ่ายไป ยี่สิบเอ็ด ยูโรค่ะ ที่ซื้อของไปนะคะ อืมค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดก็ ยี่สิบเอ็ด ยูโรค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ แปดร้อยยี่สิบห้า บาท ค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลูกไปทำบุญ มาฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ